สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบเอ็ด เดี๋ยวเราดูผลของวันที่ สิบ กันก่อนนะคะ อ่ะ สำหรับของวันที่ สิบ นะคะ แอดให้เด่นที่ สอง กับ หก ไปเนาะ มาดูกัน ผลที่ออกนะคะในรอบเฉพาะกิจนะคะก็คือ เจ็ดเก้าสาม เนาะ พี่ๆจ๋า เจ็ดเก้าสาม นะคะ แอดเขียนซ้ำไปนะคะ เจ็ดเก้าสาม เนาะ อ่า เก้าสาม แอดมาใน ชุดกันนะคะ พี่ๆจ๋ามาบนในชุดกันเนาะ ตารางเราก็มาเช่นกันนะคะ ส่วนล่าง สี่ห้า นะคะ สี่ห้า แอดหลุดไปเนาะ เด่นที่ห้ามานะคะ ส่วนในรอบพิเศษ แปดแปดสาม ล่าง สองหนึ่ง นะคะ แปดสาม มาในตารางนะคะ พี่ๆจ๋า แปดสาม มาในตารางเนาะ ล่าง สองหนึ่ง ก็มาในตารางเช่นกันนะคะ เด่นที่สองมานะคะ อ่า แอดมี สองหนึ่ง นะคะ ตัวที่แอดเจาะเนาะ แปดสาม นี้คือเข้าตารางนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ สามหกสาม เนาะ มากลับหัวด้วยนะคะ เด่นที่หกแอดมา แต่ว่า หกสาม แอดไม่มีนะคะ พี่ๆจ๋า หกสาม ไปเข้าตารางนะ มาทั้งกลับหัวด้วยเนาะ เก้าสาม ก็มา หกสาม ก็มานะคะ หกสาม นี้คือเข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง ศูนย์สี่ แอดหลุดไปนะคะ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะ สองศูนย์หก เด่นที่หกมานะคะ ล่าง แปดเจ็ด แปดเจ็ด หลุดไปเนาะ แปดเจ็ด นี้ไปเข้าแนวทางเลขทูปนะคะ ในกลุ่ม มาตัวสุดท้ายคู่สุดท้ายเลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ตัวที่แอดเจาะเนาะ ตัวที่แอดจับคู่ก็มาสองคู่นะคะ ใน อ่า พิเศษล่างนะคะ แล้วก็เฉพาะกิจบนเนาะ นอกนั้นมาตารางนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะ พี่ๆจ๋า แนวทางเนาะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไป อ่ะ สำหรับพี่ๆที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ พี่ๆจ๋าขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะ กลับไปหาครอบครัวนะคะ อ่า เก็บเกี่ยวความสุขมากๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า เก็บเกี่ยวความสุขให้เยอะๆเนาะ แล้วกลับมาสู้งานต่อกันนะคะ แอดก็ไม่ได้ไปไหนเลย พี่ๆจ๋า เฝ้ากทมต่อไปนะคะ อ่ะ สำหรับฮานอยนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นแอดนะคะ ก็จะมีเจ็ด แปด เก้านะคะ เก้าหรือหกเนาะ สาม สี่ ห้า นะคะ เด่นนะคะ เด่นของแอดก็คือ เก้า แล้วก็เจ็ด เด่นของแอดก็คือ เก้า กับ เจ็ด อ่ะ มาดูกันว่า เก้า มีตัวไหนกันบ้าง สำหรับ เก้า แอดก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสาม ระวังนะคะ มาแล้วมาอีกได้เนาะ เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ส่วน เจ็ด นะคะ พี่ๆจ๋า เจ็ด มี เจ็ดสอง เจ็ดสาม ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถจับในตารางได้เนาะ อ่า แล้วก็ไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แอดเองก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า ตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ พี่ๆจ๋า สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี สาม สี่ แปด ห้า สอง สาม แล้วก็ สอง แปด นะคะ อ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ พี่ๆจ๋า สำหรับ เก้า เนาะ เก้า แอดเน้นไปที่ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ เก้า กลับหัวเป็น หก เอาเด้อ อ่า สำหรับ เจ็ด นะคะ แอดเน้นไปที่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามสี่ แปดห้า นะคะ พี่ๆจ๋า อ่า ตามนี้นะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ โอ้ย แอดก็ได้เนาะ พี่น้อง วันนี้ลืมขีดไว้นะคะ อ่า เก้าศูนย์ หรือ หกศูนย์ เนาะ อ่า เก้าเจ็ด หรือ หกเจ็ด นะคะ อ่ะ จดไว้แคปไว้เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ